ปอนพูดถึงวันนี้หน่อยนะว่าเกตเรามาแจกยิ้มยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับผมเอาจริงๆวันนี้ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับผมก็ต้องขอบคุณทาง Colgate มากที่เชิญผมให้ได้เข้ามาร่วมงานครับผมแล้วก็ได้เปิดตัวพรีเซนเตอร์อย่าง IU ไปด้วยครับ
ค่ะพูดถึงความเขาเรียกว่าอะไรความชอบของเราที่มีต่อไอยูหน่อย
จริงๆแล้วผมมีโอกาสได้ติดตามผลงานอยู่หลายเพลงมากแล้วก็ซีรีส์ด้วยก็ซีรีส์ที่ดังๆที่ผมชอบก็คือซีรีส์เรื่อง Moon Lover
อ่า
ใช่ครับผมก็จำได้ว่าตอนนั้นที่ดูไปก็ตับพังเหมือนกันเพราะว่าซีรีส์ค่อนข้างแบบ
อ่า
กินใจประมาณหนึ่งครับผม
เออ
แล้วก็พูดถึงผลงานเพลงนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าเรื่องพลังเสียงหรือเรื่องการร้องเพลงนี่ก็คือแบบที่สุดเหมือนกันคนนี้ตัวแม่
อ่า
ครับ
ที่สำคัญคือเขามีรอยยิ้มแบบสดใส
ใช่ สดใสมากครับผมนี่
เออ
สวยมากๆใช่ก็ Colgate เลือกถูกคนแล้วครับ
เออ ประทับใจอะไรรอยยิ้มของไอยูบ้างคะ
จริงๆแล้วผมรู้สึกว่ารอยยิ้มของไอยูก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะเพราะว่าเวลาที่เขาร้องเพลงหรือเวลาเขาแสดงซีรีส์เนี่ยเราก็จะได้เห็นเขายิ้มอยู่บ่อยๆใช่ครับผมแล้วพอเขาได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Colgate ผมเลยรู้สึกว่าเหมาะสมมาก
อ่าแล้วรอยยิ้มของเราล่ะคะ
ๆเอาจริงๆแล้วก็เขินเหมือนกันครับผมใช่เอาจริงๆนี่ถือว่าเป็นแบบสัมสื่อคนเดียวครั้งแรกของผมเลยนะ
เออ
ใช่ก็จะค่อนข้างตื่นเต้น ใช่ถ้าพูดถึงรอยยิ้มก็
เออ เออ
นี่เรียกได้เลยว่าแฟนคลับก็มาดูรอยยิ้มของเราเวอร์เลย
ครับใช่ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเพราะว่าเห็นว่ามาตั้งแต่เช้าเลยเพราะจริงๆแล้วถือว่าเริ่มตอนห้างเปิดได้แค่แป๊บเดียวใช่ก็เมื่อกี้นี้ทางพี่ๆทีมงานเขาก็มาบอกว่าแฟนคลับพอห้างเปิดแล้วเขารีบวิ่งมารอเราเลยก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
ประทับใจอีเวนต์นี้ยังไงกับ
ใช่
Colgate บ้าง
ครับผมจริงๆแล้วคือถ้าพูดถึง Colgate เนี่ยคือเราก็จะรู้จัก Colgate กันอยู่แล้วตั้งแต่เด็กคือด้วยความที่ที่บ้านผมก็ทุกคนได้ใช้หมด ใช่แล้วพอวันนี้เรามีโอกาสได้มาร่วมงานกับทาง Colgate ก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆใช่
อ่าที่สำคัญคือถ้าใช้ปุ๊บก็คือมีรอยยิ้มอย่างนี้เลย
ใช่รอยยิ้มออร่าเลย
เอ๊
ออร่าออใจเนี่ยลองยิ้มยิ้มแบบ
อ่ะแจกนิดนึงแจกนิดนึงอ่ะแจกให้สมกับไอ้นี้หน่อยเนาะ
เออ อ่าโอเค
เออ อ่ะ งั้น
ฝาก
เอาฝากนิดนึงค่ะ
ครับครับผมก็ขอฝาก Colgate Optic White Purple นะครับผมแล้วก็พรีเซนเตอร์ IU ด้วยนะครับ
โอเค
อ่ะโอเคอ่ะปอนพี่
อัปเดต
ได้เลย
ขอนิดนึงเนาะมันเพิ่งจะจบแล้วรีวิว
ได้
outing นิดนึงเป็นยังไงบ้าง
ทำไมมันเกิดแต่กับปอนล่ะ
มัน 100 เหตุการณ์มาก
เกิดแต่กับผมเลย คือจริงๆแล้วผมเห็นว่าแฟนๆทุกคนอ่ะค่อนข้างตื่นเต้นกับกิจกรรม outing เนาะผมก็เห็นว่ามีคนอ่ะได้ลองทายกันแบบมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะแล้วแหละว่า outing น่าจะจัดวันนี้แน่เลยใช่แต่ว่าจริงๆแล้วพอไปก็สนุกมากๆจริงๆครับเกิดแต่กับผมอย่างที่ทุกคนได้เห็นกัน ก็คือ
เขาบอก มันหนึ่งวันพันเหตุการณ์จริงไหม
หนึ่งวันพันเหตุการณ์จริงครับผมก็คือเริ่มมาตอนแรกเลยตอนเช้าคือ รถผมอ่ะออกช้าที่สุด
อ่า
ออกช้าที่สุดเพราะว่า พี่นิวมาสายพี่นิวรถติดพี่นิวรถติดใช่ครับผมก็เลยทำให้แบบว่าเราได้ออกช้านิดนึงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผมก็พอไปถึงก็มีกิจกรรมมากมายที่แบบได้ลองทำด้วยแบบเล่นกิจกรรมแบบเล่นเกมสนุกมากๆครับใช่
อ่า ส่วนใหญ่เห็นว่ามันมีเป็นแบบว่าคอนเทนต์เลยแหละทุกคนนั่งมอเตอร์ไซค์กันมาขึ้นรถหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
คือมันยังไง
ด้วยความที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นวันธรรมดาและรถติดด้วย ผมรู้สึกว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือทีมงานทุกคนก็น่าจะตื่นเต้นแล้วก็อยากจะมา outing กันทุกคนใช่ครับผมนี่มาแต่เช้เลยเขานัด8
อ่า
โมงผมจำได้ผมมาตั้งแต่7:45เพราะว่าตัวเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่จะแบบได้แบบไป outing ใช่
อ่ะ
อ่ะย้อนไปเหตุการณ์เกิดแต่กับปอนหน่อย
ทีนี้
เกิดแต่กับผมคือ
นิดนึง
เท่าที่ผมจำความได้คือผมไม่ได้ไปทะเลนานละ
อ่า
คือเราก็มาทะเลทั้งทีเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำกิจกรรมทางน้ำแบบอย่างเต็มที่
เออ
ทีนี้มันก็เกิดแต่กับผม คือเราเล่น banana boat ครับตอนแรกคือตอนนั้นจำได้ว่าที่เล่นมีเอสมีภูวินมีโฟร์มีวิลเลียมแล้วก็มีนัท
อ่า
ใช่แต่ว่าคือเราก็เล่นแล้วก็สนุก
เออ
คือผมก็รู้สึกว่าแบบเราเล่นแต่ว่าเราก็ต้องแบบต้องปลอดภัยนะเราบอกตัวเองเพราะด้วยความที่เราเป็นคนแบบว่ายน้ำไม่ค่อยเป็น
อ่า
ใช่ทีนี้เล่น banana boat ก็เกิดแต่กับผมไง
เออก็คือโดนเจ้าหัวกีวี
ใช่ โดนหัวโฟร์ คือที่ผมรู้ว่าเป็นหัวโฟร์เพราะว่ามันค่อนข้างเอกลักษณ์มากก็เป็นหัวโฟร์แน่นอน แล้วตอนที่ผมแบบหัวชนเสร็จโฟร์ก็บอกว่า เฮ้ยไม่รู้เหมือนโดนเท้าใครเลยแต่ไม่ใช่เท้ากับปาก
ปาก มันตอนนั้นมันยังไงบ้างมันถึงว่ามันแตกหรือว่า
ตอนนั้นคือมันก็ ตอนนั้นคือมันเจ็บก่อน
อืม
ตอนแรกเรากลัวอย่างเดียวเลยว่าฟันเราจะเป็นอะไรไหมเพราะว่าจำว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีงานกับทางคอลเกต
อ่า
จับแล้วเฮ้ย
เออ
ปากเป็นไรบ้าง
เอาเช็คก่อนเลยนะ
ใช่เช็คก่อนเลยแต่ว่าปากไม่เป็นไร
อ่า
สักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกแสบ
ชา
ใช่ด้วยความที่มันเป็นน้ำทะเลด้วยแหละแล้วมันเค็มไง
เออ
แล้วพอปากแผลแล้วแสบมากเลยตอนนั้นแล้วมันก็ค่อยๆบวมขึ้นเรื่อยๆบวมขึ้นเรื่อยๆก็ตอนที่เขาทำกิจกรรมกันตอนแบบตอนกลางคืนผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนั่งกับผู้จัดการอยู่ปากบวมอยู่
ปากบวม แต่ว่าเรียกว่าหายเร็วเหมือนกันนะ
ถ่ายเร็วครับผมเพราะว่า เรามีถ่ายคนทีต่อเลยเราก็เลยต้องรีบแบบรีบทายารีบกินยาให้มันแบบให้มันหายเร็วที่สุด
อ่ะสรุปทริปนี้ได้มากี่รอย
ได้มาลอยหลักๆครับผมใช่แล้วก็มีเหตุการณ์นึงก็คือ ขี่เจ็ตสกีแล้วก็
เออ
อาเจตสกีอะตก
ไหลลง คือมันเป็นจังหวะที่แบบค่อนข้างตลกมากๆก็คือ ผมแบบไปกับภูวินใช่ไหมครับผมก็คือตอนนั้นมันจะมีพี่สกายกับพี่นานี้ที่เล่นเจ็ตสกีอยู่แล้วผมก็ซ้อนภูวินใช่ตอนนั้นก็คือแบบ เราพูดตรงๆเลยเราขี่เจ็ตสกีไม่ค่อยเป็นเราเลยเลือกซ้อนดีกว่า
มันไม่เหมือนมันสไตล์
มันไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์คือมันอะค่อนข้างขี่ยากกว่าเยอะครับ
อืม
ใช่แล้วพอขี่อยู่ก็ภูวินบอกว่าจับแน่นๆนะจับแน่นๆภูวินใช่ครับภูวินบอกจับ
คือคนขี่คือพุย
แล้วยังไง
แน่นๆนะผมก็บอกไม่เป็นไรจับอยู่จับอยู่ได้สักพักหนึ่งเร่งเครื่อง
เออ
ผมก็ไหลอย่างที่เห็น แต่พอเป็นภาพผมว่าตลกตลก
เห็นภาพเลยไหม
เห็นภาพก็แบบมันแบบมันไม่ได้แบบอย่างนี้แล้วลงอ่ะมันคือแบบ
เงบ
เลย
เออแต่ก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์
เป็นประสบการณ์อะไรใหม่ๆก็เกิดแต่กับผมสิ่งนี้
แต่แบบมันก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งคนก็บอกว่าว้าวมากกับแก๊งเซเลอร์มูน
ครับ
เออ
เซเลอร์มูนครับใช่
ยังไง
คือผมอะถามภูวินก่อนเลยว่าแบบแต่งเป็นอะไรวะอยากรู้เพราะว่าจริงแล้วเราก็คิดไม่ค่อยออกเพราะด้วยความที่มันมีเวลาค่อนข้างจำกัดเราไม่ค่อยได้มีเวลาแบบไปหา
อ่า อ่า
costume หาเสื้อภูวินบอกแค่ว่ารอดูเลยรับรอง
เขาไม่ได้เปิดเผยมาให้เรารู้ก่อนเลยใช่ไหม
ไม่เปยครับไม่เปยผมว่ารับรอง ง่ายแต่เป็นที่จดจำแน่นอน
อ่า
ใช่พอแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอเราแบบ เขาเรียกว่าอะไรเก็บของเสร็จปุ๊บกำลังจะไปเปลี่ยนเสื้อผมก็ถามว่า สรุปใส่เสื้ออะไรวะ
อ่ะ
ก็บอกว่ามาดู
เออ
ผมก็เลยเห็นแล้วตอนแรกคือเป็นสตางค์กับโฟร์ใส่ก่อนแล้วก็เป็นพี่มาร์คภาคินที่แต่งเป็นแบบ
ตะกร้าม
กามใช่ก็แบบผมก็โอ้โหแบบ เป็นคอนเทนต์ที่ผมว่าดีมากๆนะผมชอบ
อ่ะแล้วรีวิวเซเลอร์มูนชุดส้มหน่อยเป็นยังไง
ส้ม ผมก็เห็นแบบ
ถูกใจไหม อันดับแรกถูกใจก่อนไหม
ผมก็เห็นแฟนคลับหลายๆคนแบบถามหา
เออ
ว่าเออทำไมสไปเดอร์แมนไม่ถ่ายกับเซเลอร์มูนสีส้มเลย
เออ
อาจจะมีภาพครับแต่ว่าไม่ได้ลง
อ่าแล้วจะได้เห็นไหมอ่ะจะได้เห็นไหม
ใช่ อาจจะเป็นแบบใน moment พิเศษเช่นแบบวันเกิดอะไรอย่างนี้
เก็บไว้ก่อนเหรอ
เก็บไว้ก่อนมีทั้งทีต้องมีแบบทีเดียวเล่น
เออชุดส้มนี่ถูกใจไหมคะ
ดีครับดีครับดีครับ
เออ
จริงๆแล้ว ครับ ผมว่าดูเท่นะดูเท่ ดูเท่แต่พอว่าใส่ชุดเซเลอร์มูนก็จะดูเป็นอีก feel หนึ่ง
เออ
ได้เลยผมว่าได้อยู่เลย
เป็น เป็นเซเลอร์มูนที่แข็งแกร่ง
เออ
แข็งแกร่ง
เออ
ทั้งสามคนเลยก็สตางค์โฟร์แล้วก็ภูวินก็ถือว่า ผมให้เลยได้เลย
เพราะว่าถ้าถอดชุดออกมาคือร่างทองของเซเลอ
ใช่
ร่างทองจริงๆ
ร์มูนนี่คือจะตกใจเลยปะ
ตกใจเลยเป็นแบบเป็น แบบ เท่เลย
มันอาจจะเป็นเซเลอร์มูนที่แบบดูตัวแบบหนาเป็นพิเศษ
ตัวหนาพิเศษใช่ครับแต่ผมเห็นว่าพอใส่ชุดเซเลอร์มูนแล้วก็ดูดีเหมือนกันครับดูดีเหมือนกันใช่
เออแต่หน้าเขาหวานไง
หน้าหวานใช่ครับผมเขาใส่เสื้อผ้าได้ทุกแบบ
เออ
ใช่
ขออัปเดตอีกทีนะบอกว่าตอนนี้เร่งคิวมากสำหรับคุณที
ครับ คุณทีใช่ครับเอาจริงๆแล้วผมก็ตื่นเต้นไม่แพ้ทุกคนผมก็อยากจะให้คุณทีได้รีบ on แบบเร็วๆนี้เหมือนกันเพราะว่าก็จริงๆแล้วก่อนหน้านี้กำหนดการ on ของคุณทีจริงๆแล้วต้องมาเร็วกว่านี้แต่ว่าผมติดในเรื่องแบบภารกิจการเรียนอะไรอย่างนี้แบบเราก็อยากจะจัดการเรื่องการเรียนให้มันแบบเข้าที่ก่อน
อืม
ใช่ก็เลยแบบขอเขาว่าเราขอถ่ายเป็นแบบเป็นช่วงกรกฎาแต่พอเราเห็นว่าแบบแฟนๆทุกคนแบบตั้งหน้าตั้งตารอคอยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่แบบเราอาจจะต้องเร่งทุกวันนี้ก็ถ่ายแบบ อาทิตย์ละ4 วันนะครับผมแบบพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้อย่างแบบล่าสุด outing เพิ่งเสร็จก็ถ่ายต่อเลยไปถ่ายทะเลใช่ครับผม
ไม่ถ่ายต่อเลย
ก็อาจจะไม่ได้มีแบบภาพออกมาให้ได้ทุกคนเห็นได้เยอะมากแบบ spoil เพราะว่าผมรู้สึกว่า magic ของเรื่องคุณทีเนี่ยมันคือในเรื่องของ location costume แล้วก็ วิธีพูด
อ่าแต่เรียกว่ามันใกล้ใกล้แล้วแหละถูกไหม
ใช่ครับ จริงๆแล้วใกล้
ในปีนี้ไหม
ใกล้มากปีนี้แน่นอนครับ
อ่า
ใช่ผมก็จริงๆปีนี้ก็เหลืออีกแค่ประมาณ4 เดือน
อืม
ก็ภายใน4 เดือนนี้ผมมั่นใจว่าทุกคนจะได้ดูแน่นอน
อืม
แล้วก็อยากจะฝากคุณทีด้วยนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าคือถ้าเกิดใครเจอแบบเรื่องแย่ๆในชีวิตมาหรือว่าเหนื่อยจากงานมาอะไรเงี้ย คุณทีช่วยได้
เออ
ดูคุณดีแล้วยิ้มเลย
คือผมเล่นเองแล้วผมก็ขำจริงๆแล้วอย่างภูวินเนี่ยเป็นคนที่ แบบสมาธิดีมากนะหลุดขำยากมากแต่ก็ยังมีแบบมีหลุดบ้างนิดๆหน่อยๆใช่ครับเพราะว่าแบบ
อ่า
คือคำพูดของคุณทีแบบแต่ละคำพูดผมก็ถือว่า คนนี้สุดเหมือนกันใช่
อ่ะสุดท้ายฝากซีรีส์แบบคุณทีนิดนึง
เอาแบบคุณทีเลย
เอาแบบคุณทีเลย
ฝากเลย
ก็อยากจะขอฝากซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์ให้กับทุกคนด้วยนะ หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องราวของพวกเรา แล้วก็จะได้ติดตามกันเร็วๆนี้ฝากด้วย
นี่คือคุณดี
โอเค
ประมาณนี้ inner แบบว่า character เขาจะเป็นแบบนี้
โอเค
แต่วิธีพูดมันจะไม่อย่างนี้
โอเคจ้า
ครับผม
อ่ะเดี๋ยว insert นะ
อ๋อ
เพราะว่ามันแคบมันไม่เห็นไง